วันนี้เสนอตอนโรงไฟฟ้าสีเขียวจากหญ้าเนเปีย ร่วมสนับสนุนโดยบีโนหญ้าสารควบคุมหญ้าชีวินทรีย์คุมหญ้าในนาข้าวในไร่สวนก่อนเริ่มฤดูกาลเพาะปลูก และสปีดเอ็กสารอินทรีย์ชีวภาพบำรุงต้นใบให้พื้นสวนไร่นาสวยงามแข็งแรง
ไปดูกรณีที่มีประเด็นการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เรื่องของโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานราก
นโยบายโรงไฟฟ้าชุมชน ผมดีใจอ่ะ โอเค ถ้าคุณจะเสียค่า ความพร้อม ประกันกำไรล่วงหน้าคุณเสียให้โรงไฟฟ้าชุมชนผมไม่ว่าเพราะคุณออกแบบไว้เสนอนโยบายนี้ต้องตาต้องใจผมเลยคือ ชุมชนเป็นเจ้าของ ประมาณการว่า2ตำบล1โรง มีทั้งชีวมวลคือปลูกต้นไม้โตเร็วทุกชนิด มีทั้งขยะ มีทุกแบบ ผมก็ฝันหวานเลยว่าถ้า2ตำบลได้โรงไฟฟ้าชุมชน1โรงพี่น้องผมหายจน วิเคราะห์ผลที่ได้จากโรงไฟฟ้าชุมชนแล้วนี่ทั้งพวกไปปลูกต้นไม้ทั้งพวกรถลาวิ่งทั้งคนได้ทำงานทั้งขายไฟฟ้าโดยตรงให้การไฟฟ้านี่ ชุมชนฟื้นเลย เศรษฐกิจอย่างนี้ไม่ต้องไปกู้เงินใครมากระตุ้นท่านนายกประยุทธ์ ขอท่านแก้เอาโรงไฟฟ้าชุมชน ให้ไป ตามความพร้อม คนที่จะเอาเงินมาลงทุนกับโรงไฟฟ้านี่มือสลอนทุนจีนเตรียมยื่นให้ยื่นให้ยื่นให้ ให้มันเกิดไฟฟ้าโรงไฟฟ้าชุมชนจริงดิหนึ่งเป็นของชาวบ้าน แล้วลดจากทุนใหญ่ โรงไฟฟ้าใหญ่ๆเนี่ย แบ่งมาบ้างให้ชุมชนเกิดโรงไฟฟ้า เขาจะได้ปลูกต้นไม้ลดพื้นที่ทำนาลดพื้นที่ปลูกอ้อยเขาก็ไปปลูกไม้โตเร็ว รถของรถเข็นรถ10 ล้อ6 ล้อก็ได้วิ่งขนกัน คนทำงานทำการได้ขายไฟฟ้า หมุนเลยครับ หมุนเลยเศรษฐกิจชุมชนน่ะฟื้นเลย เอาทุนมาจากไหนเอา ทุนข้างนอกเขาให้กู้ ก็ดูแลดีๆให้เขากู้ ไอ้โครงการดีๆอย่างนี้ไม่ทำ
มูลค่าของการก่อสร้างนะครับ ซึ่งไบโอแก๊สเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ในงบประมาณประมาณ 100ถึง120 ล้านต่อ 1 โรง นักลงทุนเขาจะไปคำนวณของเขาเอง ส่วนในเรื่องของประชาชนนะครับ ก็จะเตรียมการ ผลิตวัตถุดิบตามที่กำลังของโรงไฟฟ้าผลิตนะครับ ซึ่ง ผู้ลงทุนกับเกษตรกรเนี่ยนะครับก็จะมานั่งคุยกันแล้วก็วางแผนร่วมกัน
โฆษกกระทรวงพลังงานออกมาชี้แจงนะครับในกรณีที่มีประเด็นการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากว่าโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการซึ่งเป็นระยะนำร่องร่วมกันหลายภาคส่วนครับโดยภาคเอกชนนั้นเป็นผู้ลงทุนพัฒนาระบบผลิตไฟฟ้าส่วนวิสาหกิจชุมชนจะเป็นผู้รวบรวมเชื้อเพลิงครับจากเกษตรกรที่ปลูกพืชพลังงานแล้วส่งให้กับโรงไฟฟ้าในรูปแบบของ contract farming ซึ่งสัดส่วนการถือหุ้นของวิสาหกิจชุมชนอยู่ที่10%ครับ ซึ่ง10%นี้นะครับถือว่าเป็นสัดส่วนในโครงการนำร่องเนื่องจากเป็นการดำเนินการโรงไฟฟ้าที่ต้องอาศัยความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเงินลงทุนค่อนข้างสูงครับหากให้วิสาหกิจชุมชนเป็นเจ้าของเองก็จะต้องใช้เงินลงทุนมากกว่านี้ครับจึงจำเป็นต้องค่อยเป็นค่อยไปในระยะเริ่มแรกนะครับให้วิสาหกิจถือหุ้นในสัดส่วนนี้ไปก่อนแต่หากชุมชนเริ่มมีความพร้อมมากขึ้นในอนาคตจะสามารถถือหุ้นเพิ่มเติมตามข้อตกลงระหว่างทั้งสองฝ่ายโดยไม่ได้เป็นข้อจำกัดแต่อย่างใดครับ อย่างไรก็ตามนะครับภายใต้รูปแบบการบริหารของโรงไฟฟ้าชุมชนวิสาหกิจจะมีรายได้แน่นอนสม่ำเสมอครับเกษตรกรจะมีรายได้จากการขายเชื้อเพลิงพืชพลังงานให้กับโรงไฟฟ้าในสัดส่วน80%ของปริมาณเชื้อเพลิงที่โรงไฟฟ้าใช้ทั้งหมดนะครับและจะมีรายได้หรือว่าผลประโยชน์เพิ่มเติมอื่นๆตามที่ผู้เสนอโครงการหรือภาคเอกชนนั้นต้องทำข้อตกลงกับชุมชนเพื่อจะได้สามารถนำเงินดังกล่าวไปช่วยเหลือด้านสาธารณูปโภคการรักษาพยาบาลด้านการศึกษาและอื่นๆอีกมากมายครับนอกจากนี้ในภาพรวมนะครับโรงไฟฟ้าชุมชนจะช่วยให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้ประมาณ 28,000 ล้านบาท เกษตรกรจะมีรายได้จากการใช้เชื้อเพลิงการขายเชื้อเพลิงในระยะยาวถึง 20 ปีมูลค่าประมาณ 33,800 ล้านบาทครับเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพมากกว่า 23,600 อัตราและสามารถช่วยลดการย้ายถิ่นฐานของแรงงานสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนพื้นถิ่นได้ครับ
ขอขอบคุณ
ชุดโซลาร์เซลล์อิสระใช้ไฟฟรี 24 ชั่วโมง มีแผงโซลาร์เซลล์ 1 แผง 60 วัตต์ ทีวี 24 นิ้ว 1 เครื่องรับได้ทั้งสัญญาณดิจิทัล และเชื่อมระบบโทรศัพท์ด้วยสาย USB แบตเตอรี่ลิเธียมเก็บประจุไฟฟ้าได้ 12 ชั่วโมงใช้ได้ตลอดทั้งคืนชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ด้วยสาย USB พร้อมพัดลมตั้งพื้น 1 เครื่อง และหลอดไฟสว่าง 5 หลอด ขณะนี้มี 50 ชุดเท่านั้น พร้อมให้เป็นเจ้าของแล้ว เหมาะสำหรับท่านที่จะซื้อบริจาคให้วัด หรือโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารในราคาชุดละ 16,000 บาทเท่านั้นรีบโทรมาด่วนที่ 0955789191 จำนวนจำกัดราคานี้เพียง 50 ชุดเท่านั้น
สปีดเอ็กปุ๋ยน้ำอินทรีย์ชีวภาพบำรุงรากบำรุงต้นเร่งการเติบโต ผลิตรายการโดย TV 24 ไลฟ์กลุ่มพัฒนาชัยภูมิ